จอยจี้คือราคาเท่าไหร่ ประโยคที่ใช้ในการซื้อของ จีเอียวมวย เจียวจอยจี้ จีเอียวมวย เจียวจอยจี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ เจียวจอยจี้คือราคาเท่าไหร่ จอนี้เซิง จอนี้เซิง คิดยังไง เจ็กกึง เจ็กแปะงึง เจ็กกึง เจ็กแปะงึง เจ็กกงกึง เจียวจอยจี้ เจ็กกงกึง เจียวจอยจี้ 1 กิโลราคาเท่าไหร่ จอนี้บอย จอนี้บอย ขายยังไง เจ็กต้า เจียวจอยจี้ เจ็กต้า เจียวจอยจี้ 1 โหลราคาเท่าไหร่ โพยฮวักแก จอนี้บอย โพยฮวักแก จอนี้บอย คำว่าโพยฮวักแกคือราคาส่ง ราคาส่งขายยังไง เล้งชิวแก จอนี้บอย เล้งชิวแก จอนี้บอย ราคาปลีกขายยังไง 我爱一打 我爱一打 ฉันจะเอา 1 โหล 较好油片 较好油片 ถูกกว่านี้ได้ไหม 无变再减了 无变再减了 ไม่สามารถลดได้อีกแล้ว 上便了 上便了 ถูกที่สุดแล้ว
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ